สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ออกรถเดือนนี้นะคะ เอาไปเลยค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง งวดค่ะ ผ่อนแค่เพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเองนะคะ พบกับอาณาจักร Mitsu Xpander หนึ่งจุดห้า จี แอล เอส ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ มีในสต็อกมากกว่า ห้าสิบ คันเลยทีเดียวค่ะ ทั้งหมดมี สาม สีค่ะ สีดำ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทาค่ะ รถเยอะสุด รถคุ้มสุด รถถูกสุดต้องที่โตโยต้าชัวร์กรุงไทยนะคะ ไปชมรถกันเลยค่ะ และโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะ ออกรถ ห้าพัน บาทค่ะ ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถเป็นเจ้าของได้ค่ะ เพราะว่าเรามีไฟแนนซ์รองรับ สิบ ที่เลยทีเดียว ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ มีไฟแนนซ์ไปบริการพร้อมกับจัดส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ รถที่เรามีเยอะสุดใคร มาก่อนมีสิทธิ์เลือกรถก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเพจเราด้วยนะคะ รับรองว่าจะมีโปรดีๆมาให้ทุกเดือนแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันที่โตโยต้าชัวร์กรุงไทยนะคะ บ๊ายบาย